ส่องภาพรุ่นพี่ REVO ใกล้เปิดตัวแล้ว
For 50 years and counting,
รถยนต์โตโยต้าอีกรุ่นที่ฝากความหวังสูงสุดก็
Toyota trucks have defined the word tough.
คือ
And there are few things tougher than the Toyota Tundra.
2022 Toyota Tundra กระบะ Full Size ที่น่าจะเป็นต้นแบบหลายอย่างให้แก่ Hilux Revo หรือว่า Tacoma ตัวต่อไป ด้วยมาตรฐานและเทคโนโลยีที่สูงขึ้น เมื่อที่ผ่านมา Toyota ก็ได้เผยภาพ 2022 Tundra มาให้แฟนๆชาวสหรัฐอเมริกาได้ลุ้นกัน ภายใต้เงาดำมืดที่ไม่รู้ว่าดีไซน์จะเป็นเช่นไร และนี่ก็คือภาพ Computer Generated ของ 2022 Toyota Tundra จากเว็บไซต์ Kolesa ประเทศรัสเซีย ที่อ้างอิงจากภาพ teaser และภาพแอบถ่ายทั้งหมด ไฟหน้า Daytime Running Light ทรง T-shape ดีไซน์กระจังหน้าเป็นแบบทรงเดียวคล้ายๆ Tacoma แต่มีการขยายขนาดให้เหมาะสมกับขนาดตัวถังที่ใหญ่เบิ่มมากๆ เส้นสายตัวถังจะลดความโค้งมนจาก Tundra เดิม แต่มีการเพิ่มเส้นเหลี่ยมสันให้เหมือนกับรถกระบะคู่แข่งมากยิ่งขึ้น แหล่งข่าวจาก Carscoop ระบุว่า 2022 New Tundra จะใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า F1 ไม่แน่ใจว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ TNGA GAF ใน Land Cruiser ใหม่หรือไม่ แต่จากข่าวที่ระบุก็คือแพลตฟอร์มใหม่ F1 จะนำไปใช้ร่วมกับ Tacoma โฉมใหม่อีกด้วย 2022 Tundra จะเปิดตัวในไตรมาส 4 ของปีนี้ และพร้อมลงตลาดเดือนธันวาคม 2021 ทั่วสหรัฐอเมริกา หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ